ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ นายราม วันนี้เราอยู่กับเกม minecraft ครับ ในตัวของ ที แอล Launcher นะครับ หรือ minecraft เถื่อนนั่นแหละนะครับ ผมอยากมาเล่น minecraft นะ แล้วก็ ผมไม่ได้เล่น minecraft มานานมากอ่ะ อาจจะประมาณ เอ่อ สิบปีอ่ะ ผมเล่นตอนตอนผมอายุ สิบห้า ได้มั้ง หรือว่าตอนอายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด อ่ะ ผมจำไม่ได้แต่มันนานมาก แล้วผมก็จะบอกผมไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับ minecraft เลย นอกจากการคราฟนะครับ ส่วนโลกนี้เป็นโลกที่ผมสร้างไว้เพื่อที่จะทดสอบนะครับว่ามันคลิปมันมีกระตุกไหมมันอาจจะมันอาจจะมีการกระตุกบ้างนะครับ แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสร้างโลกใหม่นะ ผมขออนุญาตเล่นเป็น normal ปกตินะครับ ไม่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 เล่นเป็น hardcore อะไรทั้งสิ้นนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเกมมันเล่นอะไรมากน้อยแค่ไหน ผมรู้แค่ว่าเรา craft ขวานยังไง craft เอ่อ pickaxe ยังไง อะไรยังไง ทำสวนยังไง อะไรผมรู้แค่แบบแค่นั้นนะครับ แค่นั้นเลย จริงๆผมไม่ไม่รู้ว่าอย่างอื่นมันเล่นยังไงนะ โอเค อันนี้ผมทำการลง shader นะครับ ลง mod อะไรต่างๆไว้นะ มันจะเป็นเหมือน mod เกาะอะ ที่แบบว่ามันจะเป็นเกาะแบบว่ามันจะโลกที่เต็มไปด้วยทะเลอะไรประมาณเนี้ยนะ ถ้าจำไม่ผิดอะนะ แล้วก็ mod ตัดต้นไม้ทีเดียวนะครับ โอเค ไม่พูดนำเพลงครับ มาถึงก็ซัดเลย อ่า โอเค แต่เหมือนเราต้องคราฟขวานก่อนนะ มันถึงจะตัดต้นไม้ได้นะครับ อันนี้ต้องบอกนะ เล่นแบบคนไม่มีความรู้จริงๆนะ แบบความรู้แบบคนที่เล่น minecraft แบบพื้นฐานจัดๆอะ ผมบอกเลย โอเค เอ่อ ผมรู้แค่ว่าเอานี้ใส่นี้ก็จะได้ไม้แปรรูป เอาลงมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค นะครับ ก็จะได้กล่องคราฟมา ใช่ไหม โต๊ะคราฟ อ่า เราก็เอางี้ อย่างนี้ งี้ งี้ โอเค เราก็จะได้ขวานมา ถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะได้ อ่า pickaxe มา โอเค อันนี้เป็นยุคของไม้นะครับ โอเค เราก็จะ เดี๋ยวก่อนนะ เราจะ เอาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้มันก็อุดมสมบูรณ์ดีนะ พูดถึง โอเค เราก็จะตัดไม้กัน เนี่ยครับ เวลาตัดปุ๊บมันก็จะหายไปทั้งต้นเลย อะไรเงี้ย อันนี้ไม่หายเพราะมีกิ่งนี้อยู่หรือเปล่า อ่ะ ลองดู อ่า เนี่ยครับ อันนี้ผมลงไว้นะ เพราะว่าผมแค่รู้สึกว่าผมไม่อยากไปนั่งตัดไม้ทีละอันทีละแท่งเหมือนแต่ก่อนอะ เหนื่อย นะครับ โอเค แถวนี้มีไก่ด้วยนะครับ มีไก่ด้วย แต่ผมวางแผนไว้ว่าเราจะหาหมู่บ้านคนนะ แล้วก็จะอาศัยอยู่ที่นั่นสักแป๊บหนึ่งอะ สักพักหนึ่ง นะครับ โอ้ มีถ่านนะครับ ผมรู้อะไรเกี่ยวกับ minecraft ที่มันเป็นพื้นฐานมากๆอะนะ แล้วผมเลยเล่นเวอร์ชันของ ที แอล Launcher ก่อน เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะซื้อเวอร์ชันจริง ผมกลัวผมซื้อมาแล้วผมไม่เล่นอะ ผมเสียดายเงินนะ ประเด็นเลย ก็เลยขอเล่นเวอร์ชันนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ลองโหลดมา test ดูอะไรเงี้ย อืม โอเค ข้างล่างนี่อะไรอะ เอ่อ ว้าว ถ้ำ ที่ใหญ่มากๆ โอ้โห ดูก่อนนะ แป๊บหนึ่ง อ่า โอ้ถ้ำเลยครับ ถ้ำที่แบบใหญ่สัสๆอะนะครับ อ่า โอเค เราน่าจะเก็บไม้มาได้สักเยอะแล้ว เรา ผมว่าเราเริ่มทำ เอ่อ ขุดหินกันดีกว่านะ เราจะทำพวก pickaxe หิน เมื่อกี้ผมเห็นถ่านค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ แต่เราไม่มีแกะ เราอาจจะต้องหาแกะทำเตียงนอนก่อนนะ ย้ำนะครับ ผมไม่รู้อะไรในความ เอ่อ ในความลึกของ minecraft เลย อย่างเช่นพวก Enchant เนี่ย ผมไม่รู้ว่าอะไรดีไม่ดีนะ อ่า ผมไม่รู้ว่าทำโต๊ะ Enchant ยังไงอะไรเงี้ย ผมไม่ ไม่รู้นะ ทำจากอะไร craft ยังไงอะไรเงี้ย แต่มันมีการบอกนี่ใช่ไหม เนี่ย ในเนี้ย โอเค เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้กันนะ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าผมเล่นแล้วชอบก็อาจจะซื้อเวอร์ชั่นจริงนะครับ ซื้อ ไอ ดี อะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ขอเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาขุดหิน โอเค ขุดหินแล้วเรียบร้อย ทำ pickaxe หินเลย สวย อ่า แล้วก็ขุดถ่านครับ ข้างล่างน่าลงมาก แต่ว่าคือเราจะลงยังไงแค่นั้นเนี่ย โอ้ ถ่านเยอะมาก ถ่านเป็นเบือ นะ ตกใจเลยโต๊ะคราฟตัวเอง โอเค โอ้ ถ่านเยอะมากครับ ไม่รู้มันกินเป็นเพราะมอดที่ผมลงไปด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็กดลงมั่วๆ โหลดมามั่วๆอย่างเงี้ยครับ คือมันกลายเป็นเกาะแล้วก็โอเคอยู่อะ ไม่เป็นไร เล่นได้นะครับ อันนี้ก็เก็บถ่านเสร็จเรียบร้อย โอเค เอ่อ ผมว่าจะเราจะอยู่เกาะนี้แหละ เพราะว่าเกาะนี้มัน มันมีเหมืองที่ใหญ่มากนะ น่า น่าอยู่ แต่ว่าเราต้องหาที่อยู่ที่มันดีกว่านี้นะ โอ้โห ถ่านอีกแล้ว เก็บให้หมด ไอ้ใบไม้นี่มันคืออะไรอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มัน มันไว้ทำอะไรอ่ะ ผมไม่รู้นะ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ย โอเค ไป let's go เข้าป่าหน่อยนะ เอ่อ ผมอยากหาแกะ โห แล้วป่าโคตรทึบ ได้ยินเสียงไก่แต่ว่ายังไม่เจอแกะนะ เล่นแบบคนไม่รู้เลยครับ อันนี้ โอเค เดินหา ใจจริงตอนนี้อยากเจอหมู่บ้านมากนะ คือคนที่เล่น Minecraft ไม่เป็นผม อย่างผมนะ ผมรู้สึกอุ่นใจทุกครั้งเวลาผมเจอหมู่บ้านนะครับ แต่ถ้าไม่เจอก็จะรู้สึกหวั่นๆหน่อย เพราะว่าเราต้องมานั่งสร้างบ้าน ซึ่งไม่รู้จะสร้างได้ดีหรือไม่ดีอะนะ โอเค เหมือนเราจะไม่มีแกะเลยที่เกาะนี้อะนะ พยายามเดินหาให้ทั่วแล้วกัน เราเจอหมูนะครับ อืม อ่า เจอแล้วแกะ คือต้องฆ่า ไม่อยากฆ่าแต่ก็ต้องฆ่านะ ขอโทษที นอน นะครับ อ่า มีกล่องด้วยนู้น โอเค อีกตัวหนึ่ง หวังว่ามันจะเหลือไว้ทำพันธุ์บ้างนะ โอเค แล้วเราเจออะไรเนี่ย อ๋อ ขอโทษกับเสียงโทรศัพท์ผมข้าง สักครู่นะครับ ขออนุญาตปิดเสียงโทรศัพท์สักแป๊บหนึ่ง โอเค มา อันนี้คือเศษซากประตูนรกเหรอ เฮ้ย เราได้ดาบ ได้กางเกงว่ะ ได้ปิกแอคทองด้วย แจ่ม เอ่อ ไอ้พวกนี้คืออะไรไม่รู้อะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เก็บกล่องด้วย มีกล่องเดียวใช่ไหม อ่า น่าจะมีกล่องเดียว อ่า ใช่ น่าจะมีกล่องเดียวนะ เป็นเศษซากประตูนรกนะครับ โอเค แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นน้ำหมดเลยที่เราเห็นเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับไปจุดนั้นนะ จุดที่เราเจอเหมืองเมื่อกี้เนี่ยนะครับ แต่ว่าคือจะลงไปยังไงอันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวคิดอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเรากลับไปจุดนั้นก่อนนะ จุดนั้นก็มีไก่มีอะไรให้เราพร้อมด้วย เราจะสร้างบ้านกันตรงนี้เลย โอ้ย เดี๋ยวกดผิด ส่วนแกะก็ อ่า ไว้ตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ หวังว่ามันจะเหลือเผ่าเหลือพันธุ์ไว้บ้างนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้นี่คือทางลงเหมืองอีกเหรอ น่ากลัวชะมัดเลยอะ ผมไม่กล้าลงแฮะ ผมบอกตรงเลยนะ ผมเล่น ผมเป็นคนที่ไม่กล้าเล่น Minecraft คนเดียวอะ เพราะผมแบบกลัวการลงเหมืองมากๆ <laughs> อ่า ถูกทางไหมเนี่ย กูหลงหรือเปล่าเนี่ย โอเค ค่อยๆวิ่งไปนะ มันจะไปสุดน้ำอีกฝั่งหนึ่งอะ ถ้าเราจำได้ แต่ทำไมรู้สึกเดินเท่าไหร่ก็ไม่สุดสักทีวะ ใช่ปะเนี่ย อ่ะ นี่ไง น้ำอีกฝั่งหนึ่ง เดินไปอีกนิดหนึ่ง แถวแถวนู้น ใช่เลย นี่คือถ้ำไงเล่า ที่เราจะต้องลงไปให้ได้อะนะ โห มันดูยิ่งใหญ่มากเลยอะ ไม่กล้าลงเลยอะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวเรา เราได้ดาบทองมา ได้กางเกงทองใส่ก่อน แจ่ม อ่า เราจะสร้างบ้านกันตรงนี้อะนะ นี่แหละ แถวๆนี้แหละ อันนี้คือฟินนี่นะ โอเค ไป ขุดเตรียมสร้างบ้านก่อนนะฮะ <laughs> ไม่รู้ คนอื่นเล่นไง ไม่รู้หาลงหาแร่แล้วกูสร้างบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องแร่นะ อ่า โอเค เราจะสร้างบ้านแบบว่าบ้านง่ายๆ แบบว่าเชิบๆก่อน เพราะว่ามันเริ่มจะมืดแล้ว เดี๋ยวมอนมันเกิดนะ โอเค เรามีบล็อก สามสิบเก้า บล็อก อ่ะ เดี๋ยวสร้างบ้านง่ายๆสไตล์เรานะครับ ตึบ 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 อ่า สูงสามชั้น ตึบ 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 อ่า บ้านเหลี่ยมนะ บ้านเหลี่ยมสไตล์แบบว่ายุโรป โอเค ประมาณนี้ เข้าได้ โอเค สวยงาม มืดแล้ว อ่ะ กดผิด อ่า ผมว่า ไอ้ crafting table เราไปไหนอะ โต๊ะ craft อะ อยู่กับเราวะ อ่ะ อยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะ เราจะ craft เตียงกันตรงนี้เลย เพราะว่าถ้าเราไม่ craft เตียงเดี๋ยวมอนมันจะเกิดอะ ผมกลัว <laughs> ประเด็นเลยคือผมกลัว คือประเด็น ประเด็นของเรื่องนี้เลยคือผมกลัวมากๆนะครับ ผมไม่ค่อยกล้าไอ้นี่เท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวจะนอนก่อน ขอโทษด้วยนะครับ ที่แบบว่าอาจจะไม่สนุกอาจจะน่าเบื่อนะ แต่ว่าคือผมอยากเล่นมันจริงๆอะ แต่ผมก็กลัว กลัวมอนใน Minecraft นี่แหละ เป็นคนแก่เล่นเกมไปเลยผม โอเค เดี๋ยวเราจะ part แรกเนี่ยเราจะทำการสร้างบ้านอย่างเดียวเลยนะ เคลียร์บ้านเราให้เสร็จแล้วเดี๋ยว part สองเราจะลุยเหมือง โอเคนอนได้ โอเค ตื่นมากิน โอเค ตีที่นอนก่อน โอเค เรามาสร้างบ้านเราให้เสร็จนะ โอเค มัน มันเตี้ยไหมวะ มันดูเตี้ยไงไม่รู้อะ เออ ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน นะ มัน เดี๋ยวเราขุดพื้นอีกชั้นหนึ่งก็ได้ถ้ามันเตี้ย หินหมดละ โอเค ทำการขุดพื้น ขุดดิน ดิน ขุดหิน ขุดหินไม่ดิน รั่วจัดนะ ผมรู้สึกเขินมากเลยอะที่ต้องมาเล่น Minecraft แบบว่าไม่เป็นแบบเนี้ย แล้วผมก็มานั่งกลัวมอนมันอีกอะ โอเค เดี๋ยวทำการขุดหินแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เอ่อ เดี๋ยวนะ เอ้ย เรามี pickaxe ทองแล้วก็ใช้มันได้เนี่ย โอ้ ขุดไว้ไว้เยอะ ของแท้อะ บอกเลย เด้ โอ้ ทำไมมันพังไวจังวะ แป๊บเดียวเอง เอ้ย จะพังแล้ว อย่าเพิ่งพังเลย มารีบพังยัง เออ พังไวจัง มันเป็นของทองมันน่าจะดีกว่าหินหรือเปล่า ทำไมรู้สึกเหมือนหินดีกว่าหรือหินเหมือนใช้ได้นานกว่า โอเค เดี๋ยวนะ เอ้ย พังแล้ว อะไรวะ โอเค นี่ประตู ขุดทำบ้านหินในตำนาน หรือไม่อนาคตอาจจะไปอยู่ที่เกาะนั้นก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เราผมก็ทำเกาะนี้ไว้ก่อน นับกันกันไว้กันไว้ โอเค ขุดหินต่อนะครับ ไม่รู้ละ คนอื่นเล่นหาอะไรแบบผมทำบ้านก่อน เราต้องมีฐานทัพก่อนนะในการที่จะลุย Minecraft นะครับ <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะคาบเรือไปเกาะอื่นนะ แต่ว่าอันนี้เราก็ แต่เราจะยึดเกาะนี่แหละเป็นบ้านเรานะ ในนั้นมันต้องมีแร่ดีๆแน่นอน แต่ประเด็นคือผมต้องทำใจในการลง ซึ่งผมยังทำใจลงไม่ได้อะนะ ต้อง ต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งอะ คนแก่เล่นเกมชัดๆครับผม มีปลาด้วยนะครับ คือลงภาพสวยมันก็ดีนะ คือภาพมันสวยมันก็น่าเล่น แต่ข้อเสียคือผมเป็นโรคกลัวทะเลไง ไอ้เหี้ยแล้วดูแม่งทะเลแม่งน่ากลัวสัตว์อะ <laughs> ประเด็นเลย ผมไม่ชอบเห็นอะไรแบบว่าในทะเลอะไรประมาณเนี้ย โอเคครับ มา ไม่ต้องมีหน้าต่างนะบ้านเรา โอเค ง่ายๆไปก่อนนะ ง่ายๆไปก่อน จะดูแบบว่าง่ายๆมากๆอะโล้นๆมากเลย แต่ว่าขอทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ โอเค นี่คือบ้านของเรานะ ซึ่งเราต้องการคราฟอันนี้เพื่อที่ให้มอนมันไม่เกิดนะครับ โอเค อ่า โอเค สี่มุม นี่คือบ้านของเรานะฮะ อ่า ประตู ลืมคราฟประตูได้ไงเนี่ย ประตูคือมันต้องยังไงนะ ผมคราฟประตูดูคราฟไงวะ ประตู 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 อ่า ประตู อ๋อ ใช้ไม้แปรรูปหกบล็อก โอเค สี่ โอเค อ่า เอา ขอโทษ ผิด อ่า มาใช้ไม้แปรรูปหกบล็อก นี่ได้ประตูมาสามบาน เอามาทำไมวะ สามบาน นี่แน่ นี่แน่ โอเค นี่คือบ้านของเรา นะครับ แล้วก็ แล้วก็อันนี้คือเตาเผา ผมจำได้นะอันเนี้ย โอเค เราก็วางเตาเผาไว้ข้างล่างนี้เลย โอเค นี่คือบ้านของเรานะครับ ทีนี้เราก็จะเอาของไปเผาก่อนนะครับ เพราะเรามีเนื้อแกะสามอันนะ เราจะทำการเตรียมเสบียงเพื่อที่เราจะลงไปในถ้ำกันนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอาจจะต้องฆ่าไก่แถวนี้ให้หมด มันน่าลงไหม ถามว่ามันน่าลง มันน่ากลัวมาก ดูดิ แม่งมีลาวาตรงนั้นด้วยอะ น่ากลัวสัตว์ครับ เอ๊ะ เหมือนผมจะเห็นไก่เยอะแยะเลยนะตอนแรก ไปไหนกันหมดเนี่ย อ่า เราเจอละ ดีเปียก เฮ้ยแน่ ตายซะ มีตัวเนี้ย อะไรวะ อ๋อนี่ อีแน่ ตาย โอ้ มีวัวด้วย แต่ว่าพี่วัวเราจะไม่ฆ่านะ เราจะฆ่าแค่ไก่ พี่วัวเราจะเก็บไว้ทำพันธุ์ฮะ อีแน่ อี โอ้ย ไม่ตาย มึงเป็นไก่ที่อึดมาก เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนแล้ววะ อ้าว ไก่หาย อ๋อ อยู่นี่ หนีเหรอ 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 ขวานพังพอดีเลย โอเค ได้ไก่มาห้าตัว นี่แน่ เอ้ย อันนี้ นี่แน่ เราจะทำการฆ่าไก่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืมโอเค ฆ่าไก่ให้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมลงเหมืองกันนะ วัวเก็บไว้ก่อนนะไป let's go กลับบ้านกัน ไปเผาไก่ครับ แล้วก็เดี๋ยวทำถ่านนะ แล้วเดี๋ยว part หน้ามาลงเหมือง ลุยเหมืองกันดีกว่านะ part นี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะ บ้านเราเสร็จละ แต่ว่า โอเคอะ มันหน้าตามันจะออกอุบาทนิดนึงก็เถอะนะ นี่เราถือทอสได้ผมจำได้ ถ่านอีกแล้ว แจม เก็บถ่าน เก็บถ่าน อันนี้คืออะไรอะ แร่อะไรอะ ดูหน่อย มันคืออะไรอะ อ๋อ ทองแดง เหรอ copper อืม เดี๋ยวเราต้องลงไปในนี้ให้ได้เลย ได้ลงแน่ part หน้านะ part นี้ไม่ลง โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์ที่ตรงนี้หน้าบ้านเสร็จสับปุ๊บ แล้วเราก็จบ part นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ อันนี้คือการเริ่มต้นนะ ผมยังทำใจลงดันไม่ได้จริงๆว่ะทุกคน ผมกลัวมากเลยอะ อืม โอเค อีแน่ อีแน่ ฮ่าฮ่า บ้านของฉัน โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลง dungeon กันนะ ซึ่งผมไม่กล้าลงอ่ะ จริงๆผมบอกตรงนะ ทะเลนี่ผมก็ไม่กล้าลง ผมกลัวมากเลยอะ โอเค เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาลงไอดันนี่กันนะครับ ดัน ดันที่โคตรลึกนี่กันนะ มันไม่ มันเป็นถ้ำที่ใหญ่มากเลยอะนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดี สวัสดีครับ